อนนี้อยู่ที่ souvenir shop ที่เรียกว่า La La Land นะคะ อยู่ตรงฮอลลีวูดไฮแลนด์แกดูนี้สิ เสื้อ LAPD ไหนตัวเท่าไหร่คะ 22 เหรียญ เราได้มาในราคาถูกๆ ที่ร้านมือสอง พอแล้วประทับใจ เลิก มีอะไรให้ดูในนี้บ้าง เพลงดังมาก ของเยอะมากแก ตกแต่งสวยดูสิคะ La La Land เอาไปดูมุมที่มันสวยกว่านี้ La La Land อุ๊ย ขอบคุณมากนะคะสำหรับรางวัลนี้ ขอบคุณมากสำหรับรางวัลจำนวนมากเหล่านี้อ๋ออ๋ออยากรู้มากว่ามันทำให้ดังขึ้นจริงเหรอวะ ฮัลโหล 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 เฮ้ย ดังขึ้นจริงว่ะ ดังขึ้นจริงเฮียวิทยาศาสตร์ เอามาทางนี้มาทางนี้ ฮัลโหล ได้ยินไหมเออเฮียเสียงดังขึ้นจริง แล้วกูก็เป็นโรค นี่ลองอันใหญ่ดิเมื่อกี้อันเล็ก ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหมฮัลโหล ก็ดังขึ้นนะ เออ ดังขึ้นหน่อยก็กองกองฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าวทุกคน ได้อยู่ไหมได้อยู่มีอันจิ๋ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็ได้อยู่นะ 12 เหรียญ 12.99 อันใหญ่เท่าไหร่คะ อันใหญ่ 16.99 จะเอากระบอก director ไหนมึงดูราคาดิโหสเวตเชิ้ตอย่างนี้นะคะ 87 เหรียญ 87 เหรียญ แล้วเพลงแบบนี้กูก็ไม่รอดแล้ว เลิกสวัสดี อุ๊ย แก้วเซ็นทรัลพาร์คมาเป็นเซตของ Friends อุ้ยอันนี้เป็น Friends แฟรนไชส์อุ้ยนี่ไงบ้านเพื่อนฉันมีสิ่งนี้ แก้วแบบ Central Perk Friends มีขนมขนมลูกอม กระดงกระดิ่งหุยแผ่นดาว แผ่นดาวแล้วก็มีชื่อเธอเอาไปติดเอง เอาไปติดเองประดับบ้าน motivation ประจำวัน <gasps> เก๋ๆเฮ้ย มันเป็นไอเดียที่ดีอยู่นะ ตลกนะเลิศเขาบอกว่าอะไรล่ะ We can do it มึงแล้วอันที่อยู่ต่อมาคืออันที่เลิศที่สุดคืออะไรคะ Ever made mistakes in life? Let's make them birds. Yeah, the birds now.
เขาเป็น artist ที่แบบว่าสอนวาดรูปฉันรักเขามาก Happy Painting แล้วก็จะเป็นแบบว่ามึง you can move mountains เอ้ย มันเลิศอ่ะ อันนี้น่ารักมากๆวิ lunch box มึงฉันชอบซีรีส์เขา We don't make mistakes, just happy little accidents. เฮ้ยมันน่ารักมากอ่ะ ฉันชอบเดินร้านของที่ระลึกมาก ฉันต้องหยุดฉันต้องหยุด อุ้ย ดอกนี้สวยว่ะ คลิปฮอลลีวูดเก๋ปะเก๋อยู่นะ แม่เหล็ก แปะตู้เย็น เตือนความจำฮอลลีวูด เก๋ไหมเก๋ๆไหนๆก็ใช้ไม่ได้ละเต้นไปเลยเฮีย miniature model Stitch Stitch จำนวนมาก อ้ายน่ารักมาก ตัวให้ดอกกุหลาบน่ารักลุย <laughs> ตัว toilet paper mummy น่ารักสุด อุ้ยมีแก้วด้วย น่ารักพอเราต้องหยุด <gasps> มึง Betty Boop Betty Boop หัว Betty Boop นี่มันคืออะไรก็ไม่รู้ แต่เป็นหัว Betty Boop อะ มันคืออะไร โห 38.99มันคืออะไรล่ะเนี่ย เอาไว้ใส่อะไรเนี่ย Grinch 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 ปลูกต้นไม้น่ารักมาก หุยเฮียแก Cat in the Hat น่ารักมาก น่ารักมากเพื่อนไปไหนแล้วเนี่ยกูเพื่อนไปเยี่ยว กูคือเที่ยวไปทั่ว แก้วดาร์ธเวเดอร์ ธรรมดาที่ไหน อันนี้เป็นแบบ กระบวยจิบเหรอคืออะไร นี่ไม่รู้คืออะไร Sculpted helmet ครับ ก็เป็นแบบไม่มีหู เฮ้ยมันต้องถือไว้หน้าหรือเปล่า นี่ไงถือตรงนี้ อย่างนี้ถืออย่างนี้ หรือเหรอวะ ไม่รู้ พอเลิกแต่แตก มึงมีแม้แต่ไพ่ที่เป็นหน้าดาร์ธเวเดอร์ จริงจังมาก จริงจังมากฝ่ายดาร์ธเวเดอร์เขาจริงจังมาก มึงแก้วแบทแบทมารู้ เฮ้ย น่ารักมากใหญ่มาก แก้วใหญ่มากบ้าไปแล้ว แก้ว เฮ้ยแก้วแบบเล็กๆ เอ๊ะ Look at this, look at this one. Hello Kitty. Hello Kitty. มึง เฮ้ยมันน่ารักไปปะวะ เฮ้ยเคโลปิ เคโลเคโลปิ พอเลิกสวัสดี
Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มึงดูอันนี้ แอปเบลแอปเบล เป็นแบบกระป๋อง แล้วเปิดมาเป็นหลอดงี้ ใส่อยู่ข้างในอยู่ได้เย็น ตอนแรกฉันคิดว่า เฮ้ย มันจะทำให้แบบโค้กเคิร์กยังคงอยู่ได้ตลอดไปเหรอ จะทำทำไม freeze มันจะยังอยู่ไหม มันจะยังซ่าอยู่ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งต่อให้มันไม่ซ่าต่อเนี่ย แต่ในใจฉันก็รู้สึกว่าอย่างนั้นมันก็ยังคงความเย็น แต่ในใจกูคืออะไรรู้ไหม ขายอยู่ที่ไหน ขายนักท่องเที่ยว มีแบบนี้ทำไม กินเบียร์ได้ ไม่มีใครรู้ ฉันรู้ ฉันรู้ ใครไม่รู้ฉันรู้ เพราะว่าในแคลิฟอร์เนียนะมันมีกฎว่าแบบห้ามแบบว่า open bottle แบบว่าเห็นขวดเดินกินข้างถนนเหมือนที่ไทยอะไรเงี้ยไม่ได้อะไรเงี้ย